ตอนนี้เราอยู่ที่กองปราบนะครับเป็นตัวแทนอาจารย์เบียร์ซึ่งได้รับมอบอำนาจถูกต้องนะครับมายื่นหนังสือต่อกองปราบนะครับกับพนักงานสอบสวนที่รับเรื่องราวร้องทุกข์มีประชาชนมาร้องท่านว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยนะครับทำผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็อีกคดีหนึ่งก็คือหมิ่นเถรสมาคม นะครับเราก็มียื่นหนังสือไปนะครับเพื่อจะแสดงหลักฐานชี้ให้เห็นว่าไอ้การที่เขามาแจ้งความหรือใช้สิทธิ์แจ้งความต่อพนักงานสอบสวนทั้งสองคดีนั้นเนี่ย นะครับมันไม่ถูกต้องยังไงแล้วก็มันไม่ผิดยังไงนะครับ โดยผมขอเริ่มจากไอ้มาตราหนึ่งหนึ่งสองก่อนแล้วกันมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยคนที่มาแจ้งเนี่ยชื่อเล่นชื่อนายโอมตอบคำถามผู้สื่อข่าวไปก่อนที่จะเข้าไปแจ้งความว่าวันนี้เขามีคลิปมาแล้วคลิปอันเนี้ยเป็นคลิปที่มีการตัดต่อแล้วแล้วก็บอกว่าเป็นการดูดูหมิ่นสถาบันแต่นายโอมรู้รู้นะนายโอมรู้ว่ามีคลิปเต็มแต่กลับเอาคลิปตัดต่อไปแจ้งความมันน่าจะเป็นความผิดซะเองนะครับคนที่แจ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยนายโอมถ้าคุณถอนคดีนี้ออกไปเนี่ยผมว่ามันจะทำเรื่องที่หนักให้เบาขึ้นได้สำหรับคดีมาตราหนึ่งสองนะครับส่วนอีกคดีหนึ่งเป็นคดีที่กองทัพธรรมมาแจ้งความ ผมไม่ทราบว่าที่เขาให้ผู้ให้การกับผู้สื่อข่าวเนี่ย เขาให้การตรงทั้งหมดหรือเปล่าหรือให้การ เป็นคลิปนั้นหรือเปล่าไม่ผมผมไม่เห็นสำนวนผมไม่กล้าไปฟันธงว่าเรื่องนี้เป็นยังไง แต่ ถ้าตามเอกสารที่ได้มีการแจ้งกันไปแล้วเนี่ยแล้วก็ให้การกับผู้สื่อข่าวไปแล้วเนี่ย นะครับน่าจะเป็นคลิปที่ของพระองค์หนึ่งนะครับที่ มีมติของเถรสมาคมนะครับแล้วก็ให้ไปปรับปรุงแก้ไขในคำสอนพระพุทธศาสนาจะชี้ให้เห็นว่า พระเถรสมาคมเนี่ยนะครับเขาก็เข้ามาดูแลนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีต่อมาอาจารย์เบียร์ก็ไปให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการทำงานของเถรสมาคมเขามองว่าเป็นการหมิ่นในส่วนตรงนี้แหละครับผมก็เอาข้อมูลที่เขาพูดกันในออกสื่อต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็รวบรวมหลักฐานตรงนั้นที่เขาบอกเขาแจ้งความไว้เราก็ไปหาทั้งข้อกฎหมาย นะครับพยานหลักฐาน เพื่อที่จะมาแก้ข้อกล่าวหาให้กับอาจารย์เบียร์เขาจะเริ่มอย่างนี้ว่าคดีเนี้ย เขาแจ้งความในนามมูลนิธิกองทัพธรรม มูลนิธิกองทัพธรรมเนี่ยนะครับก็มี การจดทะเบียนนะครับ เป็นมูลนิธินะครับต่อกระทรวงมหาดไทย นะครับแล้วก็จะต้องมีข้อบังคับ เพราะมูลนิธิเนี่ยต้องดำเนินการตามข้อบังคับเขาตามทำตามข้อบังคับข้อที่ห้าก็คือว่าเขา จะปกป้องสถาบันจะปกป้องคณะสงฆ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยประมาณนี้นะครับที่ นะครับเขาใช้สิทธิ์ตามข้อห้าแล้วก็ข้ออะไรสักข้อผมจำไม่ได้เขาก็เลยมานำหนังสือแจ้งข้อกล่าวหา กับทางอาจารย์เบียร์ นะครับโดย มาแจ้งที่นี่นะครับผมอยากให้พิจารณากันอย่างนี้ก่อนว่าการตั้งมูลนิธินั่นเนี่ยวัตถุประสงค์มันคืออะไรป้องกันพระพุทธศาสนามันให้หมายความถึงฟ้องร้องดำเนินคดีกับฆราวาสที่กำลังสอนทำหรือทำผิดมีไหมวัตถุประสงค์อย่างนี้มันมีไหมมันมีพรบสงฆ์ปีส สองห้าศูนย์ห้า นะครับถ้าพระสงฆ์หรือฆราวาสก็แล้วแต่ใครที่ทำผิดคำสอนพระเจ้าหรือทำผิดต่อคำสอนแล้วเกิดความเสียหายส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับเขาต้องไปแจ้งสำนักพุทธทำไมกองทัพธรรมทำไมไม่แจ้งให้สำนักพุทธหรือแจ้งเถรสมาคมก็ให้เข้าสู่มติของพระเถรสมาคมให้ท่านประชุมแล้วก็ลงมติกันมาว่าจะให้ดำเนินการยังไงหรือแจ้งสำนักพุทธก็ได้ให้สำนักพุทธไปดำเนินการ คุณมีข้อเท็จจริงอะไรคุณก็ส่งไปและสำนักพุทธพิจารณา อาจารย์เบียร์เขาบอกเขาไม่เคยบอกว่าเขาสอนถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะเขาบอกว่าเขาอาจจะมีผิดพลาดบ้างอะไรบ้างแต่ทุกครั้งเขาบอกเขาพร้อมที่จะเข้าไปพูดคุยและถ้าผิดเขาก็จะขอโทษแล้วจะขอคำแนะนำจากผู้รู้แต่อีกฝ่ายนึงกลับบอกไม่ได้ละเดี๋ยวสอนทำเมื่อไหร่จะดำเนินการดำเนินคดีดำเนินวันนี้เราก็เลยมาเบื้องต้นดำเนินการให้อาจารย์เบียร์ก่อนตามที่ผมสัญญากับทาง เอฟ ซี เขาไว้ว่าทุกอย่างนะครับถ้าอาจารย์เบียร์ทำถูกต้องผมปกป้องแน่นอนอันนี้ก็อันนี้เอาคร่าวๆก่อนสำหรับเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งวันนั้นประกาศว่าจะฟ้องคนที่คอมเมนต์หมิ่นประมาทหรือใส่ความเท็จนะครับต่อบริษัทหมอเสง นะครับนี่ คำฟ้องเลขคดีมีพร้อมหมด ฟ้องแล้วสองคดี เดี๋ยวจะมีตามอีกเรื่อยๆเพราะตอนนี้เนี่ยเราได้แล้วแต่เรายังไม่เปิดเผยชื่อให้เขารอรับเป็นของขวัญเลย รู้ตัวบุคคลชัดเจนแล้วครับต่อไปจะไล่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีมาอีก จนไปถึงต้นตอ ถ้าท่านจะเชียร์ใครทำอะไร ท่านก็ขอให้อยู่ในกรอบของกฎหมายตรงนี้ ถ้าคุณไม่ชอบหมอเสงคุณไม่ชอบอาจารย์เบียร์ ก็จะเจอคลิปเจออะไรในโซเชียลปล่อยผ่านไปเลยครับเปิดผ่านไปเลยครับไปดูสิ่งที่ท่านชอบไปดูสิ่งที่ท่านอยากจะดูระวังเขาจะสวนกลับแบบแบบผมอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเตือนเตือนกันไว้ ว่าสิ่งที่ผมพูดแต่ผมทำแล้วดำเนินการแล้วอันนี้เรามาทำตามเรื่องข้อกฎหมายแต่เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นเรื่องหลักธรรมอะไรให้อาจารย์เบียร์อธิบายเอง นะครับโอเคนะครับแค่นี้ครับขอบคุณครับ